เส้นทางสีแดงต้านรัฐประหาร เช้าวันศุกร์ที่ 10 มิถุนา เป็นวันที่ 34 ของกิจกรรม พวกเราปั่นจักรยานมาแล้วไม่ต่ำกว่า 3,100 กิโล เหลือระยะเวลาอีกประมาณ 6 วัน 6 หรือ 7 วันนะฮะประมาณสัก 7 วัน และระยะไทยประมาณ 600 กิโลนะฮะของกิจกรรมที่เหลืออยู่ เช้าวันนี้เราได้มีโอกาสสัมภาษณ์ พี่ผู้หญิงเสื้อแดงท่านหนึ่งที่จังหวัด อยุธยานะฮะ ซึ่งเดี๋ยวสักครู่จะได้นำ บทสัมภาษณ์นี้ไป ออก ใน YouTube แล้วก็ Facebook เพื่อที่จะเผยแพร่ให้กับพี่น้องเสื้อแดงได้ทราบต่อไป สวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีค่ะ
พี่แนะนำตัวเองนิดนึงได้ไหมครับ
ได้ค่ะ พี่ชื่อยุพาสังเนตรนะคะ หรือ เรียกชื่อเล่นคือเจ๊ซิมส่วนมาก
ครับ
แล้วก็พี่เป็นประธานกลุ่ม โอท็อปด้วยค่ะ
ประธานกลุ่มโอท็อปที่ไหนครับ
ของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาอำเภอวังน้อยนะคะตำบลบ่อตะโลกค่ะ
อ๋อเป็นประธานโอท็อปของที่วังน้อย
เป็นกลุ่มแปรรูปกบกระป๋องค่ะ
เป็นกลุ่มแปรรูปกบกระป๋องใช่ไหมฮะก็คือว่าทำธุรกิจ
ค่ะ
โอท็อปมาตั้งแต่ต้นเลยหรือเปล่าฮะ
ใช่ค่ะ ตั้งแต่เดิมทีเราเป็นกลุ่มอาชีพเลี้ยงกบอยู่นะคะแล้ว
ครับ
พอดีเลยท่านนายกทักษิณให้มีการเป็นกลุ่มโอท็อปเราก็มีโอกาสตรงนี้ค่ะ
ฮะ เสร็จแล้วจะถามว่าในช่วงที่ แรกๆที่ทำโอท็อปมาเนี่ยนะฮะที่สมัยนั้นเป็นรัฐบาลของคุณทักษิณยังอยู่ใช่ไหมฮะคือไทยรักไทยใช่ไหมฮะ
ค่ะ
รายได้ดีหรือเปล่าครับ
work มากเลยค่ะ จากการเลี้ยงกบพวกเราเนี่ยบอกตรงๆนะคำว่าแม่บ้านเนี่ยสมัยก่อนนะเราก็ทำกันไปกินกันไปขายกันเล็กๆน้อยๆกับชาวบ้านกันเอง แต่ถ้ามีตั้งแต่มีกลุ่มโอท็อปขึ้นมานี่
ครับ
ทำให้ชาวบ้านเรามีรายได้นะจับกลุ่มกันได้โตขึ้นนะคะ
ครับ
แล้วก็อย่าง มีการส่งเสริมเรื่องการตลาด
ครับ
และมีการจัดงานโอท็อป ที่เมืองทอง พวกเราก็ถ้าไปคำว่าโอท็อปเนี่ยทุกคนจะรู้อะฟันกันมาเยอะค่ะรวยกันมาเยอะมากเลย
ครับ
และไม่ถึงไม่มีงานเมืองทอง ท่านก็จัดงานให้แต่ละจังหวัดมีโอกาสได้จัดงาน เอาเงินงบมาให้หน่วยงานแต่ละหน่วยงานลงมาจัดงานโอท็อป
ครับ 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 รายได้
สมัยก่อนนะเราจัดงานโอท็อปแล้วก็
ฮะ
รายได้ดีมากเลยค่ะ
ยกตัวอย่างให้หน่อยได้ไหมครับอย่างเช่นจัดงานวันหนึ่งขายยอดขายได้เท่าไหร่ประมาณ
จากงานขายเลยเหรอคะ
ครับ
ถ้างานโอท็อปนี่สมัยก่อนนี่วันหนึ่งขายได้7-8 พันเนี่ยร้องว้าเลย คือขายได้น้อยแล้วเพราะเคยได้วันละหมื่นใช่ค่ะ
วันหนึ่ง 7-8 พันนี่ถือว่าน้อย
น้อยแล้ววัน7-8 พันนี่น้อยเลยค่ะ อย่างน้อยวันละหมื่นหมื่นขึ้นไป
อ๋อ อืม
ถ้าจะเป็นเสาร์อาทิตย์นี่ก็วันละ15,000เกือบเกือบ20,000ถ้าเสาร์อาทิตย์นะคะแต่อันนี้
อืม อืม อืม
ไม่คุยเมืองทองนะ คุยแค่งานแต่ละจังหวัดแค่นั้นเอง ถ้าเมืองทองนี่วันหนึ่งไม่ต่ำกว่า3-4 หมื่น
วันละไม่ต่ำกว่า3-4 หมื่น
ใช่อ่ะวันหนึ่ง
อ๋อ
แต่ก็ว่าในระดับแค่จังหวัดเราจัดอย่างอยุธยาจัดอย่างเงี้ยเราเคยได้แล้ววันหนึ่ง8,000ต่ำสุด
ครับ ครับ
ได้ถึง10,000กว่าแต่ณเวลานี้นะคะวันหนึ่งเหลือ2,000 พันกว่าบาท
อา
เสาร์อาทิตย์เคยได้เวลา15,000ก็เต็มที่ก็ได้แค่4,000รายได้หายไปหมดเลยค่ะตอนนี้
น่าจะหากจะถามเปรียบเทียบนะครับว่าระหว่างช่วงก่อนที่คุณทักษิณบริหารประเทศอยู่กับช่วงนี้ที่มีรัฐบาลที่ประชาชนไม่ได้เลือกมานะฮะแต่ว่ามีคนเขาเลือกให้เนี่ย ชีวิตความเป็นอยู่หรือว่ารายได้จากการประกอบธุรกิจนี่ต่างกันเยอะหรือเปล่าครับ
ไอ้คำว่าต่างนี่ไม่ขอพูดเลยนะเพราะว่ามันหายไปเลยอ่ะ มันไม่มีอะไรเหลือเลยไอ้คำว่าต่างแล้วไม่มีแล้วค่ะถ้าต่างมันยังมีข้อเปรียบเทียบนะว่า
ครับ ครับ
มันดีขึ้นแล้วน้อยลงมันไม่ใช่แล้วอ่ะ
ครับ
เดี๋ยว
มันหายไปเลยยังไม่มีอะไรเลยตอนนี้
ขอถามแทรกนิดเนี่ย
ค่ะได้
ได้ยินรัฐบาลบอกว่าเขา2 ปีที่เขาบริหารมานี่เขา มาถูกทางแล้ว รู้สึกไง
ถูกทางเฉพาะพวกเขาไงคะ ถูกทางเฉพาะพวกเขาเขาทำได้ถูกทางพวกเขาได้มากเลยค่ะ เพราะผลประโยชน์ของเขามันถูกทางของเขาแต่พวกชาวบ้านเราลากหญ้าพวกเรานี่ไม่มีอะไรเลยพวกเราหลงทางหมดเลย
ครับ คือมีความเห็นว่าชาวบ้านรากหญ้าซึ่งเป็นส่วนใหญ่ของประเทศเนี่ย คนส่วนใหญ่ของประเทศเนี่ยไม่ได้รับประโยชน์จากรัฐบาลชุดนี้เลยหรือเปล่าครับ
ไม่มีเลยค่ะไม่ได้รับประโยชน์อะไรเลย
อืม อืม
ยิ่งคำว่าโอท็อปนี่ไม่มีอะไรเหลือเลยค่ะจะเคยส่งออกนอกได้ก็ไม่ได้ส่งกันแล้วค่ะเดี๋ยวนี้
อืม คือตอนนี้ก็ไม่ได้ส่งแล้ว
ไม่ได้ส่งกันเลยค่ะโอท็อปเนี่ยไม่มีรายได้เลย2
ฮะ
ปีมานี่บอกตรงๆนะคะ ทุกคนจะเปลี่ยนอาชีพกันหมดเลยค่ะจากการว่าโอท็อปได้ขายของงานเมืองทองได้ขายของแต่ละจังหวัดเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วค่ะ
อ๋อ อ๋อทุกคนเปลี่ยนอาชีพไปห้มดเลย
ต องเปลี่ยนอาชีพกันหมดเลยค่ะ เราเป็นแค่คำว่าเป็นเคยมียศศักดิ์นะมีศักดิ์ศรีเป็นแม่ประธานกลุ่มได้เป็นสมาชิกกลุ่มแต่ตอนนี้เป็นแค่ลูกจ้างรับจ้าง
อ๋อ ครับ ครับ อื
หากินกันไปวันๆหนึ่งแค่นั้นเอง
ม ครับครับครับแล้วตอนนี้พี่ซิมยังเลี้ยงกบอยู่หรือเปล่าครับ
ยังเลี้ยงอยู่ค่ะ
ยังแต่ว่าปริมาณที่เลี้ยงอยู่ก็น้อยลงหรือว่ายังไงฮะ
น้อยลงค่ะเลี้ยงตัวนี้ก็แค่เลี้ยงไปแค่ประกอบอาชีพเล็กๆน้อยๆได้แค่นั้นเองไม่ได้มากกว่านี้เลยค่ะ
ครับบ่อที่เลี้ยงก็คือที่เห็นอยู่นี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะที่เลี้ยงเนี่ยค่ะ
อ๋อมี
เนี่ย ที่เห็นเนี่ยคือไม่เหลืออะไรแล้วไงฮะที่เห็นเนี่ยแต่จริงๆแล้วปกติสมัยก่อนเนี่ยมันจะเต็มหมดเลยอ่ะ
ครับ
มันแล้วไม่ใช่แค่ร้าวที่เห็นแค่นี้ยังมีอีกนะ
อ๋อ ครับ
คือบ่อบริเวณทั้งหมดเนี่ยเป็นแต่บ่อกบทั้งหมดเลยอ่ะแต่ที่เห็นนี่คือมันหลงเหลงแล้วค่ะ
อ๋อ ก็คือที่เห็นอยู่นี่คือน้อยลงมากเลยใช่ไหมครับอืม
น้อยลงเลยอ่ะ เพราะว่าเลี้ยงไปก็ไม่รู้จะไปขายที่ไหนได้เพราะว่า
ฮะนั่นก็เป็นผลกระทบจาก นโยบายโอท็อปจากการที่ เคยมีรายได้มีการประกอบธุรกิจ เลี้ยงกบนะฮะ
ใช่ค่ะ
กบแปรรูปแล้วก็ตอนนี้ รายได้ก็ลดลงมากนะฮะ
ค่ะ
พูดถึงนโยบายอื่นๆบ้างครับที่เมื่อคืนที่คุยกันรู้สึกว่าพี่ซิมจะเคย
นโยบายหลักเลยของเรานะที่เราได้บ้านที่สุดตอนท่านนายกทักษิณอยู่คือโครงการ30 บาทนะ พูดแล้วบอก
อืมอืม
เสียดายอะเสียดายโครงการนี้มากเลย
อืม
เพราะว่าพวกเรารากหญ้าเนี่ยเราไม่มีเงินเจ็บไข้ทีนึงเราไม่มีเงินรักษาแต่พอมาเจอ30
ครับ ครับ
บาทของท่านนายกทักษิณนี่
ครับ
เรารอดชีวิตเงี้ยอย่างตัวพี่เองอะพี่โดนงูกัด
โดนงูกัดงูอะไรกัดครับ
โดนงูกัดงูเห่ากัดค่ะ
อ๋อโดนงูเห่ากัดด้วย
ถ้า แต่ณชั่วโมงนั้นน่ะเราไม่มีเงินแล้วค่ะ
อ๋อ
เราไม่มีเงิน แต่พอเราได้30 บาทในเงินเป็นแสนนะเราจะไปหาที่ไหนได้แต่เรามีโครงการ30 บาทโดยที่ว่าเราไม่ได้เสียเลยเสียแค่30 บาทแล้วเรายังมีชีวิตอยู่ได้ตรงนี้เป็นโครงการที่ดีมากเลยแล้วไม่ได้เราคนเดียวนะเพื่อนที่เจ็บในโรงพยาบาลด้วยกันทุกคนคือพูดเหมือนกันหมดเลยว่า
อืม ครับ
ถ้าเราไม่มี30 บาทนะพี่เราคงจะไม่มีชีวิตอยู่รอดเรามีแค่อาชีพทำนารับจ้างกินเป็นมะเร็งที่เต้านม
ครับ อืม
แล้วก็เราได้ผ่าตัดครั้งหนึ่งก็ประมาณ70,000แต่เราไม่ต้องใช้เงิน70,000เราใช้แค่30 บาท
อืม
ตรงนี้ที่มีโครงการของท่านทุกๆโครงการดีมากเลยอะกองทุนหมู่บ้านก็เหมือนกัน
อืม
ทุกวันนี้กองทุนหมู่บ้านแล้วแม้แต่รถเข็นธงฟ้า จากเป็นแม่ค้าหาบเร่แต่ก็ยังมีโอกาสได้กู้เงินรถเข็นธงฟ้ามาขาย
อืม ครับ
และก็โครงการที่ดีที่สุดของท่านคือยาม้า
อืม
ยาม้าสมัยก่อนไม่มีเลยค่ะ
อืมครับ
ลูกหลานเราเนี่ยไปทำงาน ไม่ต้องมานั่งห่วงแล้วเรื่องยาม้าแต่ตัวนี้ไม่ใช่แล้วตัวนี้มันกลับมาเต็มบ้านเต็มเมืองเนี่ยของในบ้านเนี่ยไม่ต้องบ้านพี่เนี่ยยังหายเลย
อืม อืม
แม้แต่แค่เหล็กเล็กๆน้อยๆมันยังลักเอาไปชั่งกิโลขายอ่ะ
อืมยาเสพติดกลับมาระบาดอีกครั้งหนึ่ง
แต่กลับมาระบาดหมดแล้วตอนนี้
อ๋อ
เป็นอะไรที่ย่ำแย่มากที่สุดเลยตอนนี้
อืม
ไม่ได้เจอแต่เศรษฐกิจของรัฐบาลชุดนี้อย่างเดียวนะคะ
ปัญหาสังคมด้วย
ปัญหาสังคมทั้งหมดเลยที
อืม่
เราเคยอยู่กันแบบดี อย่างมีความสุขแต่ตรงนี้มันไม่ใช่แล้วอ่ะ
โอเค
ตอนนี้มันหายไปหมดแล้วความสุขตรงนั้นแต่มีแต่ความทุกข์เพิ่ม
ขอ ขอย้อนกลับมาถึงเรื่องที่ถูกงูกัดนิดนึงถูกงูเก่างูเห่ากัดใช่ไหมถูกกัดที่ไหนครับ
ค่ะ ค่ะ กัดที่เท้าค่ะ
กัดที่เท้า
กัดที่
ถ้าคือตอนไปหาหมอนั่นน่ะก็คือหมอก็แจ้งบิลค่ารักษามาใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ3 ชั่วโมงแรกค่ะ12,000
3ชั่วโมงแรก 12,000
ถึงเกือบ 13,000
ฮะฮะ
ค่ะ
ฮะ ซึ่งถ้าหากว่าไม่มี30 บาทรักษาทุกโรคก็เป็นปัญหาเหมือนกันว่าจะ
เป็นปัญหาแน่นอนนะต้องวิ่งหากู้เงินนะคะแล้วก็ไม่รู้ว่าจะได้อยู่โรงพยาบาลต่อหรือเปล่าแค่นั้น
หาค่าใช้จ่ายที่ไหนมา อืม อ๋อ
3 ชั่วโมงแรกเรายังไม่มีเงินจ่ายทางโรงพยาบาลอ่ะแล้วเขาจะคิดว่าเราจะอยู่ต่อแล้วจะมีเงินจ่ายเขาอีกไหม
อืม แต่เพราะว่านโยบายแต่เพราะว่าบัตร 30 บาทของเราเนี่ยก็เลยทำให้เราได้รับการรักษาทันทีก็เลย
แต่นโยบาย 30 บาทใช่ค่ะ
save ชีวิตของเรามาได้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะแล้วก็ยาเขาก็ดีด้วยนะคะยาไม่ต้องไปกังวลว่าจะต้องได้ยาแค่เม็ดละ50
ก็ดี
ตังค์นะคะพี่มีโอกาสได้ใช้ยาจากหมอบอกว่าถ้าเป็นอย่างพี่เนี่ย
อ่า
หมอบอกว่าหนึ่งในพันนะที่รอดมาได้
ครับ
และยานี่จะบอกว่าจะเคยรักษาว่าอยู่เดือนหนึ่งโรงพยาบาลก็ไม่ใช่อ่ะอยู่แค่16
ครับ
วันเอง
ครับอืม
เพราะเราได้ยาที่ดีไงฮะ
ได้ยาที่ดีด้วย
ได้ยาที่ดีด้วยค่ะแค่16
อ๋อ
วันที่ได้กลับบ้านแล้วอ่ะ
อ๋อถูกกัดที่ไหนครับ
ที่เท้าค่ะ
ขอโทษผมขอดูนิดนึงได้ไหมครับ
ค่ะ ได้ค่ะได้อ่ะ ตัดนิ้วไปนิ้วหนึ่งด้วย
อันนี้คือเป็นรอยอะไรครับ
เป็นรอยตัดค่ะหมอเขาฟ้านหมดเลยค่ะฟ้านมาตามนี้เลยค่ะเนี่ยตามนี้เลย
อ๋อ ครับครับ
เนี่ย และเอ็นสี่เส้นก็ไม่มีอ่ะ
อืมอืม อันนี้ก็คือพิษจากงูอะเนาะ
ใช่พิษจากงูค่ะ
อืม
แต่ละได้ละส่ง30 บาทเนี่ย
อืม
มันก็ได้พิษจากงูออกจากตัวเราได้
อืม ถ้าไม่มี30 บาทรักษาทุกโรคเราก็เสร็จแน่ๆเลย
เสร็จแน่ <laughs> ป่านนี้เหลือแต่ มรณภาพแล้ว
เนี่ยก็ เท่าที่ฟังดูเนี่ยชีวิตของพี่เนี่ยก็ได้รับผลกระทบเยอะมากจากการที่เมื่อก่อนเคยมีนายก ที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนแล้วก็มีนโยบายหลายๆอย่างที่
เมื่อก่อนนะบอกตรงๆนี่ฮะ
แก้ปัญหาของประชาชนได้
เมื่อก่อนเนี่ยชีวิตพวกเราเนี่ยเราไม่ต้องนอนคิดเลยว่าเราจะต้องไปหากินที่ไหนเพราะว่ามีอาชีพอยู่แล้วไงฮะ
ครับ
เราตื่นมาเรารู้เราจะต้องหากินที่ไหนเราจะต้องได้เงินแล้วแต่เดี๋ยวนี้เราต้องนอนคิดแล้วว่าหากินยังไงถึงจะได้เงิน
ครับ อืม
หากินลงทุนไปแล้วยังไม่รู้เลยว่าจะได้คืนมาหรือเปล่า
อืม
แต่เรื่องสมัยก่อนนี่เราไม่ต้องมากังวลนะเพราะว่าเดี๋ยวเงินหมดแล้วเดี๋ยวเราก็ได้ออกงานอีกแล้วเดี๋ยวเรามีโอกาสได้อีกแล้ว
อืม อืมอืม อืมรายได้ต่างกันเยอะมากนะครับ
มันพูดกันง่ายๆมันเทียบกันไม่ได้เลยค่ะจะว่าคำว่าต่างก็ไม่ได้แล้ว
ครับ ครับ ครับครับ
ถ้าต่างได้เคยได้100มาได้50มันก็ยังดีอ่ะแต่จาก100มันหายไปเลยไง
เลือกตั้งที่จะมาถึงอีกไม่กี่วันนี้เนี่ยจะไปใช้สิทธิ์แล้วเปล่าครับ
ไปค่ะไปแน่นอนค่ะ
อ๋อไปเลือกเบอร์อะไรเอ่ย
ของเราอยู่แล้วนี่ค่ะ
<laughs> เห็นแต่พี่ซิมใส่เสื้อตัวเก่งใช่ไหมฮะตัวนี้
ใช่ค่ะตัวนี้ตัวเก่งเลยค่ะเพราะว่าถ้าฝากกับลูกไว้เลยว่าถ้าเราแม่เสียชีวิตตัวเมื่อไหร่ขอให้เอาเสื้อตัวนี้ใส่ลงไปให้แม่ด้วย
อ๋อมีตรงไหนที่ชอบใจเป็นพิเศษฮะหรือเปล่าฮะเสื้อตัวนี้ครับ
มีค่ะมีค่ะขอ
อ๋อนี่คือ นะฮะ ไม่ต้องจ้างกูมาเองนะฮะเรารักทักษิณ กูชอบระบอบทักษิณเราไม่ทิ้งกันผู้ก่อการร้ายพร้อมจุดสองมาตรฐาน โอเค